เรามาให้เพื่อเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี นำไปพิจารณา
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น
สวัสดีครับแอดมินไก่ ผมร้อยทรัพย์นำโชคเลขเด็ดนำโชคมาตามแนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนา ประจำวันที่ สิบสอง มกราคม หกเก้า เนาะ รอบที่ผ่านมา เก้า มกราคม หกเก้า แอดมินไก่ให้หลุดไปเนาะ เราก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เนาะที่ติดตาม ตามมาตลอดเข้ามาตลอด แต่วันนี้มันมาหลุดไป เราก็ขอโทษขออภัย ก็ มันก็มีหลุดมีเข้าเนาะแอดมินไก่เนาะเหมือนกับเขาว่าอะไรนะหวยที่เข้าพร้อมที่จะหลุดหวยที่หลุดพร้อมที่จะเข้า แต่มันจะเข้ามันจะหลุดเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ คือเรามานี้ เรามา ในครั้งนี้เรามาให้เพื่อเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี นำไปพิจารณา ว่าชอบหรือไม่ชอบเราก็ไม่ว่า แต่เรามาให้เป็นแนวทางเท่านั้น เพื่อ ให้พิจารณา ว่า ถ้าชอบก็เอาไม่ชอบก็ไม่เอาชอบตัวไหนเอาตัวนั้นชอบสองตัวเอาสองตัวชอบสามตัวเอาสามตัว ชอบตัวรูดเอาตัวรูดเนาะชอบตัวเจาะเอาตัวเจาะ ก็เป็นแนวทางเท่านั้น ไม่ได้มาเพื่องมงาย มาให้พิจารณา ก็วันที่สิบสองนี้แอดมินไก่ก็ให้เหมือนเดิมเนาะ
ใช่จ้ะ
ก็ให้ เอฟ ซี นำไปพิจารณานี่แหละ ถ้ามันไม่เข้าเราก็ขออภัยมันเข้าเราก็ดีใจด้วยเนาะ ก็มีตัวไหนเนาะแอดมินไก่วันที่สิบสองมกราคมหกเก้าเนาะ ลาวพัฒนาเพื่อนบ้านสิบสองมกราคมหกเก้าแอดมินไก่ให้รูด เก้ากับหก หกกับเก้าตัวเดียวกันเองเนาะ แล้วจับคู่ให้ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า หกสอง หกสี่ หกห้า จับสามตัวให้สามชุดเนาะ เก้าหกห้า เก้าสองสี่ ศูนย์เก้าหก วิน สองสี่หก เก้าห้าเจ็ด ให้ เอฟ ซี นำไปพิจารณา ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเรามาให้เพื่อเป็นแนวทางไม่ได้ให้เพื่อการงมงายหากผิดพลาดไปเราก็ขอโทษขออภัย เพราะมันเคยก็เคยเข้ามาเรื่อยๆเนาะ วันรอบที่ผ่านมาเนี่ยมันก็หลุดไป ทุกคนก็คงจะเสียใจแล้วก็เสียใจเหมือนกันแหละที่ ของเรามันหลุดไปเนาะ ก็เรามาตามต่อกัน ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอน้อยเว้นไก่เนาะ ก็ขอสรุปตัวเลขแอดมินไก่ลาวพัฒนา สิบสอง มกราคม หกเก้า เนาะแอดมินไก่ให้รูด หก กับ เก้า จับคู่ให้ เก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า หก สอง หก สี่ หก ห้า สามตัวจับให้สามชุด เก้า หก ห้า เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า หก แต่อย่าลืมหกเป็นเก้า เก้าเป็นหกมันเดิมเลยเนาะ วินก็สอง สี่ หก เก้า ห้า เจ็ด ให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาดู ชอบตัวไหนเอาตัวนั้น ชอบรูดเอารูด ชอบเจาะเอาเจาะ ชอบวินเอาวิน ชอบสามตัวเอาสามตัว ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีโชคมานกับ ลาวพัฒนาแอดมินไก่สำหรับคลิปนี้ผมร้อยทรัพย์นำโชคแอดมินไก่ สวัสดีครับ